ผมอาจารย์ปรีชญะ โรจน์ฤดากรครับจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ วันนี้ที่จะมาพูดก็คือเรื่องของความเรียบง่ายและความซับซ้อนครับโจทย์ที่ให้มาคือเป็นกล่องที่มีลักษณะเป็นสีขาวมีตรามหาวิทยาลัยอยู่นะครับรูปแบบของกล่องเนี่ยนะครับ มันมีความเรียบง่ายนะครับเป็นกล่องสีขาวๆนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นสไลด์ออกมาเป็นลิ้นชักได้ในเมื่อต้นปีที่ผ่านมาใน ผลงานนิทรรศการมหาวิทยาลัยกรุงเทพครั้งที่1ผมได้ทำเรื่องของ sliding storage ไว้นะครับซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวกล่องที่ได้รับเนี่ยครับในเรื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกันกับที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยครับก็คือเรื่องของความเรียบง่ายและความซับซ้อนนะครับบนความเรียบง่ายก็มีความซับซ้อนอยู่บนความซับซ้อนก็มีความเรียบง่ายอยู่นะครับมันเป็นลักษณะของวิธีคิดแบบ คติทวินิยมนะครับคือทั้งสองด้านในลักษณะแบบหยินหยางถ้าเรามองในมุมมองของตะวันตกเองเนี่ยเราจะพบว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องของรูปทรงเป็นหลักความเป็นแมสคือเป็นกลุ่มก้อนความที่มันมีลักษณะที่จับต้องได้ลักษณะเชิงประจักษ์แต่ถ้าเรามองกลับมาในมุมของเอเชียเราจะพบว่า เขาไม่ได้มองเพียงแค่ความเป็นปริมาตรหรือวัตถุแต่เขาจะมองถึงความหมายในเชิงซ้อนของมันก็คือ มันมีทั้งปริมาตรและที่ว่างอยู่ภายใน ทั้งสองส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเรียบง่ายหรือความซับซ้อน นะครับถ้าเราคิดที่จะ สร้างสรรค์หรือออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นโดยวิธีของทวิคตินิยมเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างความหมายที่ทั้งมีความซับซ้อนมีความเรียบง่ายอยู่ในสาระของกล่องตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านใดก็ตามมันก็จะทำให้ตัวกล่องเนี่ย มีความพิเศษของมันนะครับดังนั้นเนี่ย วิธีคิดแบบที่เป็น ความเรียบง่ายและความซับซ้อนเนี่ยการนำมาใช้ของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความซับซ้อนบนความเรียบง่ายหรือความเรียบง่ายบนความซับซ้อนเนี่ยมันก็จะทำให้วัตถุที่เราคิดเนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ มากกว่าที่มันเป็นอยู่ได้รวมถึงทางด้านความหมายเองที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้วัตถุนั้นเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มนะครับเราสามารถจะไปใช้ประยุกต์ใช้กับศาสตร์ใดก็ตามก็ได้นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ให้มีประโยชน์ ต่อไปในอนาคตนะครับ